นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ส
สวัส
วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ ครูจะมาสอนเรื่องคำราชาศัพท์ มีใครรู้ไหมว่าคำราชาศัพท์เราไว้ใช้ตอนไหน ไม่รู้ก็ต้องมาเรียนแหละถูกแล้วคำราชาศัพท์นะคะ เราจะเอาไว้ใช้กับ พระมหากษัตริย์แล้วก็คนที่เขามีฐานะที่สมควรจะใช้เนาะ วันนี้เราจะมาเรียนคำราชาศัพท์หมวดอะไรคุ้นๆไหมคะ ขาลิ้นหน้าเท้าจมูก เข่าเนี่ยหมวดอะไรเอ่ย
อ
หมวดร่างกายค่ะ หมวดร่างกายเนาะ วันนี้เราจะมาเรียนหมวดร่างกายทั้งหมดประมาณ 15 คำ คำที่หนึ่งเดี๋ยวอ่านพร้อมกันเสียงดังๆนะคะ พระเพลา อ่านตามเลย
พระเพลา
อ่านเสียงดังกว่านี้ค่ะ
พระเพลา
แปลว่าขา
ขา
พระชิวหาลิ้น
พระชิวหาลิ้น
พระพักตร์หน้า
พระพักตร์หน้า
พระบาทเท้า
พระบาทเท้า
พระนาสิกจมูก
พระนาสิกจมูก
พระชานุเข่า
พระชานุเข่า
พระเศียรหัว
พระเศียรหัว
พระกันหู
พระกันหู
พระขนงคิ้ว
พระขนงคิ้ว
พระเกศาผม
พระเกศาผม
พระหัตถ์มือ
พระหัตถ์มือ
พระกรแขน
พระกรแขน
พระโอษฐ์ปาก
พระโอษฐ์ปาก
พระเนตรตา
พระเนตรตา
พระสอคอ
พระศอคอ
วันนี้มีทั้งหมดประมาณ 15 คำ เดี๋ยวขอตัวแทน1คนนะคะ หน้าชั้นเรียนค่ะ หนูน้องใบเตยเชิญ หนูใบเตย ใบเตยวันนี้เราจะมาสาธิตให้เพื่อนๆดู เกมที่เราจะให้เล่นวันนี้นะคะ วันนี้ ครูไอซ์จะสอนอ่านเสร็จปุ๊บแล้วให้เพื่อนทาย อย่างหนูทายใช่ไหม หนูมีหน้าที่ทำการใบ้ ใบ้ง่ายๆ อย่างเช่น ชี้คำว่าขา เพื่อนก็ต้องตอบว่าอะไรคะ พระเพลา ถ้าชี้ตรงนี้ล่ะ ชี้ตรงนี้
พระเศียร
ชี้ตรงปาก ปากเรียกว่า
พระโอษฐ์
พระโอษฐ์ใช่ไหมคะ แล้วถ้าสมมุติว่าตรงนี้ล่ะคะ หูเรียกว่า พระอะไร
พระ
พระกรรณนี่นะคะ พระกรรณหูเนาะ พระโขนง มีทั้งหมด 15 คำ เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนจำคนละ 5 คำ มาสอบกับครูไอซ์ก่อนแล้วถึงจะให้เล่นเกม วันนี้เรามีเกมบิงโกมาให้เล่น ใครชนะเดี๋ยวจะมีรางวัลให้ท้ายชั่วโมง ตอนนี้นะคะให้ทำการจำก่อน จำเลือกเอาได้เลยว่าใครจะจำคำไหน มาสอบกับครูไอซ์หน้าชั้นเรียน 5 คำอย่างเช่น พระโขนงคิ้ว พระกรรณหู พระโอษฐ์ปาก พระเกศาผม พระเศียรหัว แบบนี้เป็นต้น ให้เวลา 5 นาทีในการจำตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะลบออกแล้วนะคะ โอเคไหมคะ เนาะ มีคำไหนที่อ่านไม่ได้หรือเปล่า ยกมือถามได้เลย พระชานุ พระชานุแปลว่าข่าวนี่อ่านได้เนาะ พระกรรณหูนี่จำให้ดี ส่วนใหญ่ถ้าจะมีเทคนิคการจำให้จำบริเวณใบหน้าก่อนก็คือ ปาก หู ตา จมูก คิ้ว ผม หัว หัวก็เศียร ผมก็เกศา โอษฐ์ปาก พระเนตร ตา พระศอคอ พระกรแขน เดี๋ยวให้เวลาประมาณ 3 นาทีในการจำเนาะ ประมาณ 5 คำแล้วเดี๋ยวมาพูดหน้าชั้นเรียน โอเคไหมคะ โอเคเนาะ ยังไม่ลบออก ให้เวลาจำก่อน จำจริงๆนะคะ ใครพร้อมแล้ว มาหน้าชั้นเรียนได้เลย คนละ 5 คำ แบบนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างเนาะ ต่อไปครูไอซ์จะเปิดเป็นรูป แล้วให้หนูตอบ ใครตอบได้คะแนนเยอะที่สุด เดี๋ยวท้ายชั่วโมงจะมีบวกคะแนนให้ โอเคไหมคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ต่อไปครูไอซ์จะเปิดรูป ให้ดู แต่ว่ามันจะไม่มีคำศัพท์ แต่มันจะเป็นรูปคิ้วผมตา ถ้าคนไหนตอบได้ให้ยกมือตอบ โอเคไหมคะ แล้วก็บวกคะแนนไว้ในใจตัวเองเลย โอเคเนาะ รูปที่หนึ่ง
พระเศียร
พระเศียรน่ะ หนูได้ หนูต้องตอบด้วยนะคะ ต่อไป ไปรูปที่สอง พระอะไรคะ ชาวนาทำไม พระอะไรเอ่ย ตรงนี้พระอะไรคะ พระนาอะไร พระนา นาอะไร พระนาอะไรคะ ตรงนี้เป็นจมูก จมูกพระอะไร
พระนาย
พระนาสิกเนาะ ต่อไปรูปต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้ คอ คำราชาศัพท์ของคำว่าคอคืออะไร
พระสอ
พูดดังๆ
พระสอ
หนูพูดตามเพื่อนเลย
พระสอ
พระสอคอเนาะ พระสอนะคะ ไม่ใช่พระสอจีน ต่อไป ดวงตา
พระเนตร
พระเนตร ต่อไป นี่อะไรคะ ใบหน้า ใบหน้า ใบหน้าคืออะไรเอ่ย ใบหน้าคือ พระอะไรคะ เวลาเราเหนื่อยเราก็ต้อง
พระพักตร์
พระพักตร์ ต่อไป อันนี้อะไรคะ มือ มือ คำราชาศัพท์คือ พระอะไรนะ พระหัตถ์ถูกต้อง ต่อไปภาพต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย พระอะไรคะ หู พระอะไรเอ่ย สองคนเป็นทำไมคะ เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนอะไร เพื่อนกัน พระอะไร
พระจันทร์
พระกัน ต่อไป อันนี้ปาก พระอะไร ปาก
พระ
พระอะไรคะ
โอษฐ์
พระโอษฐ์ถูกต้อง ต่อไป เท้าพระอะไร ใกล้ๆเรานี่มีอะไรคะ
พระบาท
วัด
พระบาทพระบาท
พระบาทถูกต้อง ต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ส่วนไหน หนูคิดว่าส่วน ไหนลองตอบไว้สิ ฮะ ดูดีๆแขนเรียกว่าพ
แขน คอ
ระกรถูกต้องค่ะต่อไป อันนี้ตรงไหนคะของร่างกาย
ขา
เข่าพระคำราชาศัพท์เรียกว่าพ
ชา
ระชานุ ต่อไป ใกล้เสร็จแล้วอันนี้คืออะไรส่วนไหน ตรงนี้ เนี่ย
ลิ้น
ลิ้นคำราชาศัพท์เรียกว่า
พระวิ หา
พระอะไรคะชิว
ชิวหา
ชิวหาต่อไปใกล้หมดละ เดี๋ยวเราจะได้เล่นเกม อันนี้คืออะไรคะง่ายๆเลย ดูออกเลยอันนี้คืออะไรคะหนูตอบไว้สิ
ผม
ผมคำราชาศัพท์อ่านว่า พระอะไร เก
เกศา
พระเกศา ต่อไป อันนี้อะไรคะ ส่วนไหนของร่างกายลองชี้ให้ดูสิ
ชี้
ชี้ให้ดูทั้งคู่เลย เรียกว่า อะไรคะ คำราชาศัพท์
พระโขนง
พระโขนง <laughs> ไม่ใช่พระโขนง อาจจะมี โอเคค่ะ แบบนี้ เป็นต้นต่อไป เราจะเล่นเกมบิงโก ใครเคยเล่นเกมบิงโกบ้างยกมือ ใครเคยเล่นเกมบิงโกบ้างคะยกมือ เกมบิงโกก็คือ ถ้ามีคำเรียงติดกันแถวแนวนอนแนวตั้งแนวเฉียงก่อนคนนั้นชนะไปเลย หรือ คำแรกนะคะคือคำว่า พระชิวหา ถ้ามีให้กากบาทลงไปเลยแต่ถ้าไม่มีไม่ต้องทำอะไร คำที่สองคำว่า พระพัก มีไหมพระพัก ต่อไป คำที่สามคือคำว่า พระหัตถ์ คำที่สี่คำ ว่า พระกร คำที่ห้าคำว่า พระโอษฐ์ มีใครใกล้บิงโกแล้วบ้างคะ ยังเนาะ ต่อไปคำว่า พระชานุ ต่อไปคำว่า พระนาสิก ต่อไปคำว่า พระเศียร มีใครใกล้บิงโกแล้วบ้าง เหลือหนึ่งคำอะไรเนี้ย ยังไม่มีหรอ
เหลือ แค่
ต่อไปคำว่า พระกัน ต่อไปคำว่า พระเพลาใครบิงโกบ้างคะ คนนี้บิงโก เดี๋ยวคนนี้จะได้รางวัลจากครูไอซ์แบบนี้เนาะ ท้ายชั่วโมงนะคะ ให้มาสอบเป็นรายบุคคลโดยการจำคำพวกนี้ คนละ5คำ พร้อมความหมายอย่างเช่น พระเศียรหัว พระนาสิกจมูก พระสอคอ พระเนตรตา พระพักตร์หน้า นะคะ โอเคไหม เราจะเก็บคะแนนโดยการสอบเป็นรายบุคคลเนาะ ใครพร้อมแล้วมาได้เลย เดี๋ยวครูจะรอ มาเลย มาเลยค่ะ มาเลย จำมาเลย มาพูดเลย ไม่ต้องนั่งตรงไหนก็ได้ มาพูดเลย มาพูดเลย เพราะว่าลงรายการก็ได้ ไม่ต้องไปพูดเยอะ เดี๋ยวควายจะเป็นคนถามเนาะ ให้หนูเป็นคนตอบ พระเศียร พระเศียร
หัว
พระนาสิก
จมูก
พระสอ
คอ
พระเนตร
ตา
พระพักตร์
ใบหน้า
พระกร
แขน
ไปได้ค่ะ คนต่อไปมา ต่อไปนะคะควายจะถามแล้วให้หนูตอบเนาะ ถามเป็น พระจมูก
คอ
จมูก จมูกอะไรคะ
พระนาสิก
หู
หู
หน้า
พระพักตร์
พระชานุ อันนี้ถามกลับกันนะ ผม
พระเกศา
ถูกต้องค่ะไปได้ ได้1คะแนนเนาะ เดี๋ยวครูจะทวนให้ก่อน จะหมดชั่วโมงวันนี้นะคะ ที่จะทวนวันนี้คือ ดูนะคะ อันนี้อ่านว่าอะไรนะ
พระศรี
พระเศียรอันนี้ล่ะ
พระนาสิก
อันนี้
พระศอ พระเนตร พระพักตร์ พระหัตถ์ พระกรรณ พระโอษฐ์ พระบาท พระกร พระชานุ พระชิวหา พระเพลา
พระเพลา
พระเอก พระเกศา พระขน
เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองเลย วันนี้เอาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะหัวหน้าห้องบอกฉัน
นักเรียนขอความเคารพ ขอบคุณค่ะ